เสร็จแล้วนะครับ น้องมาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงขนสั้นดูแลง่ายนะครับ ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันนะครับ ลดการสะสมเห็บหมัด ทรงนี้ดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไวด้วยครับ แปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีน พี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันครับ ที่เบอร์ 0866404443 ครับ ไป กลับบ้านได้ลาเต้ เก่งมาก ลาเต้เก่งมาก มาอาบน้ำตัดขนสั้นนะครับ ไว้หน้าหมี ตัดขนสั้นเหลือครึ่งเซนนะครับ เพื่อลดปัญหาเรื่องขนร่วง ขนพันกันนะครับ ลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกายนะครับ น้องจะได้ไม่หอบในช่วงอากาศร้อนๆนะ ลดปัญหาเรื่องการสะสมความชื้นด้วย จะได้ไม่มีผื่นแดงผื่นคัน ไม่เกิดกลิ่นอับ ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ ทรงขนสั้นจะได้ดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ พี่ช่างกำลังแต่งหน้าให้กับน้องสุนัขนะครับ หลังจากที่ตัดขนสั้นนะครับ ตัวสั้นเหลือ 1 เซน ไว้หน้าหมีนะครับ พี่ช่างก็จะต้องแต่งหน้าด้วยกรรไกร อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ากรรไกรที่พี่ช่างใช้มีทั้งความแหลมคมนะ ต้องระวังไม่ให้น้องสะบัดนะครับ ไม่งั้นอาจจะได้รับอันตรายจากคมกรรไกรได้นะครับ ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็พี่ช่างต้องระวังไม่ให้น้องสุนัขหงุดหงิดนะ ไม่งั้นจะโดนงับได้นะครับ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งคู่นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาด ลาเต้นะครับ อาบน้ำตัดขนเป็นทรงขนสั้นนะครับ ไว้หน้าหมีแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้น ลดความร้อนสะสมในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัด แล้วก็ทรงขนสั้นดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันครับ เราตัดขนขึ้นทรงไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำก่อน แล้วก็มาแต่งละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวลาเต้ไปอาบน้ำกัน พี่ช่างพาน้องมาอาบน้ำนะครับ หลังจากที่ตัดขนให้น้องขึ้นทรงไว้แล้วนะครับ อาบน้ำเสร็จเป่าขนแห้ง เราก็จะได้ไปแต่งขนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องมาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงขนสั้นดูแลง่ายนะครับ ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันนะครับ ลดการสะสมเห็บหมัดทรงนี้ดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวด้วยครับ แปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันครับที่เบอร์ 0866404443 ครับไปกลับบ้านได้ลาเต้ เก่งมากลาเต้เก่งมาก